ดอกงามครับ เห็ดกระห่างขนาด
อีกดอกหนึ่งจ้า
มีสี่ดอกครับผม นางเอก โอ้ย บ่าวคอนบ่เคยมาเก็บเทื่อนี่นี่
เกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นนั้นเกิดห่าง
โดนโดนเกิดเนาะ
โดนเกิดเทื่อ
นี่ไม่ใช่ บ่าวคอน
เต็มโพนเลยจ้า
เก็บไปตัดก่อน บ่ได้กินโดนล่ะ
แซ่บคือกันเนาะบ่าวคอนเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขสุขคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผม กับผมกันกับบ่าวคอนแม่แซมครับผม
มาพบกันในเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาปีนภูปีนเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
มาภูจองครับผมเขตตำบลไหนคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับไปลุ้นน้ำบ่าวคอนแม่แซมมึงเด้อครับวันนี้ว่าบ่าวคอนแม่แซมที่โชคสิมานไปได้ครับเมื่อวานกับบ่าวคอนก็บ่ได้เข้าป่าครับผม ฝนตกบ่าวคอนเลยว่าหยุดก่อนครับไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ว่ามาปีนภูปีนเขาสิมานไปได้ครับผมไปกันเลยครับ ผึ้งขาลาย ดอกนึงใช่ไหมแซม สองดอกแรกแห่งมันครับผม ตามให้พี่น้องมั้ง อ่าครับน้องสองดอกแรกแห่งมันลุ้นไปน้ำกันอีกครับนางเอกภูจองครับผม อีกสองดอกครับ มันนี้บรรยากาศมืดครึ้มคือเก่าเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
โอ้ดอกนี่งามครับ เอ้ามีดอกสอนมั้
ดอกซ้อนบ่ได้
ในเครื่องหนึ่ง เห็ดผึ้งไข่ครับผม เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนเนาะแม่แซมฝน
จ้า ฝนตกดีครับ
ตกแห้ง ปูนมีลีมีตอนเนาะ ปลาที่ลงลีลงตอนสองนี่ ดอกงามครับ เห็ดกระห่างขนาดเนาะ
จ้า อีกดอกหนึ่งจ้า
มีสี่ดอกครับผม นางเอก สี่ห้าดอกติดกันบ่แม่แซม
จ้ะ
น่ะ เห็ดกะห้างขนาดเลย เห็ดขาวดินแทบสิบ่เห็นเลยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า เป็นตะมานบ่ละบ่คอน
มานมื้อนี้ สีชมพูอ่องตอง ยอครับผม ใหญ่ๆ ทองเขา
ขาว
ครับได้ยินเสียงแม่แซมเอิ้น เพิ่นว่าสองดอกสองดอกไปเบิ่งนำกันครับเฮ็ดอีหยังน้อบ้านแม่แซมเพิ่นเพาะไปเลยครับ ป๊าด สีชมพู
สองดอกเป็นไงดอกนึง
โอ้ยบ่าวคอนบ่เคยมาเก็บจักเทื่อในนี่
เกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นนั้นเกิดห่าง
โดนๆเกิดเนาะ
โดนเกิดเทื่อ
เฮ้ยเฮ้ย งามแฮง แกงนี่มันแซ่บโอ้ยดอกน้อยเพิ่งมีไม่แซ่บพกไว้นะ ใหญ่บ่ นางเอกอีกครับผม เห็นสามดอกเนาะผมเนี้ย
จ้ะ ดอกใหญ่ครับเนาะ
แกง เห็ดมะอึพุ่นเหรอ แกงแสบเด้อครับนี่ แกงแสบแกงหอม อ่ะ
ดอกนี้เอาไว้เฮ็ดเสื้อ
ไว้เฮ็ดเสือ บ้านป่าครับผม
เอาสิก่อนมาก่อน
ดูก่อน
ดอกตะเปาะนี่
น้องดำอีกครับผม ฝนตก ตกดูหลายเห็ดจะหยุบลงไม่แซมเนาะ
จ้ะ
เห็ดก็ห่างๆครับพี่น้อง ลุ้นบ่าวคอนไม่แซมไปเรื่อยๆครับ น้องดำอีก โอ้ดอกน้ำเปื่อยป่ะ
แม่นเป็นเสือแล้ว เปื่อยแล้ว
เห็ดตะไคร้ดง
โอ้ดอกหนึ่งดอกใหญ่ค่ะ
ไข่ดงกัน
แม่น
ปนหอมครับพี่น้อง ครับดอกหนึ่ง บ่าวคอนว่าหอมกว่าไข่ไข่โพ่นเด้น หอมห่วยๆดำครับผม ไปทางไหนอีก
โอ้ยดอกเห็ดเนาะ
<laughs> กำลัง กำลังเห็ดตะเลาะ
นอนไปน้ำดินเลย ดอกพิตาฮักให้ ดอกนี้แฮะ ตะปุอยู่
ดอกนิดหน่อยทางได้อีกไหมแซม
ก็คือ
ดอกใหญ่ นี่บ่
ขนาดเนี่ยเห็นยังบ่เห็น
ไตมือไม่แซมทั้งคนอีกเด้อน้องมัน
นี่บ่
แน่
ไหนวะคูณ
โอ้คนละดอก คนละดอกก็เห็นไว้ฮะ
นั่นน่ะ ยังไง ที่ต้องสีอีกดอกนะ
อะไร
นี่ ไหน
เพื่อเบาคอนเคยเก็บทางนี้ไปลองน้ำกันครับผม มีบ่ บ่มีครับผมทางนี้บ่ออกออกทางนั้น ไปลุ้นน้ำกันดีครับผมกับบรรยากาศมืดครึ้มคือเก่าแล้วครับ น้องดำโอ้ยดอกใหญ่อ้วนอ้วนขนาดเนาะ
จ้า ไปถ้าส่งอีกดอกนึง
บรรยากาศครึมๆหาน้องดำมันครึมใส่กันไปบัดเลย
อ่าเห็ดมันปูจ้ะพี่น้องมึงแน่มึงแน่จ้ะ โอ้ย
คือทั้งโปดนะครับ บางคน
เต็มโพนเลยจ้า
เก็บไปพัดกัน บริกินดนล่ะ
แซ่บคือกันเนาะบ่าวคอนเนาะมึงแน่จ้ะพี่น้อง
แม่น โอ้ยเสียอีหลีเลยครับ
ทางคนก็มีจ้ะ
ผัดน้ำมันหอย
อ่ะให้บ่าวคอนเก็บบัดนี้
ไม่แจ่มไม่แจ่มเห็นลายอยู่ไทยเองบ่ค่อยจัดการเอง
จัดการเลย
ว่องไวเบาคอนมือปราบเห็ดมันปูอยู่แล้ว เจ๋งเป๊ะ
แกงกระแสบผัดกระแสบเนาะ
แม่น
เพิ่นสิบ่ค่อยอัน
แต่ว่าแบบนี้แซ่บกว่ามันปูใหญ่เนาะไม่แซ่บเนาะ
คิ้ว แม่น
ไม่ผัด ที่เราไปเก็บน้ำปู
กินเพิ่นก็สิบ่แห้งปานใดเนาะ
แม่น อันนี้แซ่บกว่าโอ้ยหลายคักเนี่ย
โหดแท้ละบ่าวคอน
เงาเดียว โพ่นนี่เอาบวัดเหรอโพ่นเดียว
โพน โพนปวกนี่ก็งามงาม
เอา
จังได้จังบ่มีเห็ดปวก
โอ้ยโพ่นเป็นจุ่มเป็นเงาเป็นเงาเลย
เอาโพนเดียวก็พอ
อ่ะเอาทั้งโพด
มาพี่
เดี๋ยวขอเก็บมาทางพี่ คักแห้ง
ระวังนี้
คือคักคือเนี่ยใช่ไหมแซม
เป็นเงาเป็นเงาเลย
โอ้โหบ่คิดว่าสิหลายครับอันนี้เลย มันสิเป็นพันๆดอกมันเนี่ย
มันบานเต็มที่เลยนี่
แม่น
นี่ไต่
เป็นสันเป็นสันเป็นเงาเลย จักสิเก็บดอกได้ความหลายแฮะ
ตัดขาออกดีๆเวลาล้างก็ง่ายเนาะ
แม่น แกงนี่ไปแกงรวมกับเห็ดกอแดงหวานไปนำกันเลยเลยแม่แซม
แซ่บ
ผัดน้ำมันหอยแห้งแสบโอ้หมด โอ้เป็นเงาเป็นเงาเลย โอ้ยปวดปวด
พี่ เอาสอนหลาย
ปวดแห้ง
เอาเก็บมาคนเก็บ ทั้งผลก็มีโอ้ย
เบาควันไปเอาทับผลก่อนดอกที่ยึก ที่ใหญ่
เนาะ โอ้ย
หลายแห่งจักสิเก็บดอกใดก่อน
ตาอ่อนสอน
โอ้โหสิเก็บเลยโอ้ยเบาควันแบบไปเอาทางหลุมแห้งดอกไง เดี๋ยวเอานี้ก่อนไปเอาทางหลุม ไปนี่ครับไปหยวกน้ำออกน้ำทาง
ล้างมาเลยบ่
นะไปล้างอยู่น้ำตูน น้ำแห้งๆเลยล้างใส่กระตาเลย เก็บ โอ้ยเอาเต็มตาเลยแล้วไม่เสียมือเลย หมูเลือกสิเก็บเลยหลายครับ ไปไปเอาสักผุน
ไป ลุยต่อ
หลายคักเนาะ พื้นที่งานหน้าหนึ่งคุณแล้วนี่ เป็นไหมครับ
เข้าแถวไปเลยตัวนี้
เขาเที่ยวเรียงกันสายหลายเลย
ไป ต่อไปหมดเลย เก็บในใบตองก็จะบ่ค่อยมีดินปานใดเนาะ
แม่นนะมาอีก
เพราะว่าอัน ฝนตกก็สิเก็บใบตองนะดินก็สิบ่ฟงใส่ดอกเห็ด เอ้ย นะ นี่ละแนวมานบ่าวขอนเอ้ย
เนาะแล้วก็หา เฮ็ดกอเห็นยังบ่มีเนาะแซมเนาะ
เพิ่นไหวเนาะ
แม่น
ถ้าบ่ว่าแดดออกอีก
แต่ว่าก็มีหอยพี่น้องคนมาอยู่หอยหนึ่ง
รอบหน้า
สองหอย
เอาไปเอาก่อนจุ่มน้ำมาก่อน
ไปสักคุณอีก
นี่อันนี้อันนี้ งาม เด้อต่อไปเลย ขาก็ยาวดีจังเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกันเก็บเนาะบัด บ่คอนเมื่อยให้แม่แซมลุยต่ออีกครับพี่น้อง
เก็บซอยกันอะ
เก็บซอยกันมันหลายหลาย
ต้องมาเบิ่งผลงานเนาะจ้ะ
แม่แซมต่อจากบ่าวคอนมานี่บ่าวคอนเมื่อยพี่น้องหลายแห้งคุณ เอ้ย
โคตรเนาะ
คุณแม่นเบิดเลยเลยพี่น้องเหลืองๆคุณ
งามค่ะ
ไปทางคุณ เดี๋ยวบ่าวคอนให้เบิ่ง เดี๋ยว แต่หมู่นี้ได้ละ สองพัน ขึ้นทางโพนหมองก็คอนเก็บอาหารพูเดี๋ยวเขาจะไปเล่นมาใหม่อีกครับผม ไปหาแม่แซม ไปได้แม่แซม
หาย
หลายตอบคำเดียวว่าหลายเลย
หายค่ะ
หาหมองมันถือใบตองเนาะ ไปผัดไปแกงรวมกับ นางเอกเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
โอ้ยคักแห้งแล้ว นี่คือจังซี่ขาเห็ดตุปุ นี่แม่แซมจุ่มนี่งามแฮง
งามเบิดคุหม้อง
ปีปีนี้ออกหลายถูกเห็ดเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งเขาเห็ดละโงกออกหลายครับผมเห็ดกอก็ออกหลาย แต่ว่าบ่าวคอนว่าแต่แดดจักสองสามมื้อนี่ จักเฮ็ดหยังล่ะสิเกิดเห็ดปวกบ่แม่แซม
บอกเขาดอบ่
แม่นแต่ปีนี้บ่ทันได้งัดปานใดเนาะเห็ดปวกเขาดอ
ยังบ่ทันเกิดหลาย
บ่ทันพ้อนำหมู่เพิ่นอยู่ ได้งัดหม้องละดอกสองดอก แม่แซมจุ่มนี่คือใหญ่คักแท้มันเป็นเป๊ะ พี่ก่อน เอ้ยจูโมจูโม เป็นเห็ดปวกเนาะแม่แซมเนาะสิได้ฟ้อนใส่บ่จัก
ปวกนี่เก็บม่วนขนาดละ
งัดบิงหนึ่งพุ่นแล้วสลายครับ
เอาหม้องนี้ มาอีก
เดี๋ยวบ่าวคอนเก็บซอยแม่แซมก่อนครับ ลุยน้ำกันครับผม ซอยกันเก็บมันหลายเนาะแม่แซมเนาะ
หลายอีหลี
หลายหลายฮะ
เก็บเอาก็คือจั่งเพิ่นงามคักเนาะ
อุ้ย บอกก็เสียดายของมาปอกของกิน
โพนปวกนี่ก็จะแม่นงามคัก
มันไม่เฮ็ดปวกสิเกิดก็บ่เกิดจักเทื่อพุ่น
เกิดก็เกิดเห็ดมันปู
มันปู ไปล้าง ไปล้างไปสิ้นไว้แต่จะกินยามบ่มี จักหน่อยนี่บ่มีเด้ ได้ลงตุ่มจักหน่อยนี่ ช่วงเก็บไว้ เห็นงดเห็ดวาย อืมโคตรแฮงความงาม เป็นสันเป็นแถวเลย ว่าเป็นทางให้
เต็มโพนเลยนี่ ก็สิเห็ดปวกบ่เกิดก็เห็ดมันปูนี่ล่ะเกิดก่อน
สุดยอดแห่งความอลังการเห็ดมันปูหมดเลย มันปู น้อย แม่แซมสางไวๆเลยป่านนี้
แกงรวมค่ะอร่อยคือเก่า
เอาก้อนมักผัดแล้ว ผัดผัดใส่หมูแหน่ใส่หน่อไม้ดองแหน่หน่อไม้ส้ม แต่ว่าเราต้องต้มมันสุกก่อนเนาะเราไปผัด
จ้า
ต้องต้มให้สุกๆบาดนี้หาหมูหมูเด้งมาใส่ โอ้คักหลาย หุงก๋วยเตี๋ยวบัดนี้สด คำใหญ่ๆกับบรรยากาศฝนตกลิ้นนี่ คือสิแซ่บคัก คักครับมื้อนี้ มันเป็นเห็ดมันปู
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานเก็บเห็ดนำบ่าวคอนเด้อจ้า
ผลงานนำกันครับผม ช่วงระยะเฮ็ดงดเฮ็ดไหวครับ
ยังหมานอยู่เนาะ
หมานตะกร้าหนึงครับผม น้องดำบ้านป่าแล้วก็เห็ดสีชมพูครับผมเห็ดเผิงขาว เห็ดกอบ่ได้พ่อดอกเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ทางล่างก็สิเป็นเห็ดมันปูพี่น้องโอ้ยไปพอหมู่หนึงเนาะแม่แซมเนาะเต็มโพนอาญะเลยครับผม
จ้ะ
เห็ดมันปูเขาได้หลายเติบเนาะ แต่ว่า
ได้เครื่องกระตา
แม่ <laughs> เด็กเกือบเต็มกระตาน้องดำเฮาก็ได้บ่หลายครับผม แต่ว่านางเอกเฮาก็ได้บ่หลายเนาะหนึ่ง สอง สามประมาณสิบกว่าดอกเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากเห็ดมันปูครับผมที่หลายมื้อนี้ แต่ว่าก็เต็มกระตาเฮา บ่าวคอนกับแม่แซมขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนแม่แซมขอฝากวีครับคลิปหนึงครับฝากไปยังแม่ใหญ่ลุงปานะอาปะถูทุกคนครับ หรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับบ่าวคอนลูกอีสานมีแรงใจคลิปต่อไปครับคลิปน้ำรู้ไหมครับบ่าวคอนแม่แซมแม่ไทยครับคลิปนี้ขอยกเพียงสำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นผู้มื้อนี้ก็มานพอได้อยู่ได้กินอยู่แม่แซมเนาะ
จ้า
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม